ก็คือหนึ่งอย่าตกเป็นทาสมงคลตื่นข่าว ตามพระพุทธเจ้าสอน พออันนี้ก็มีข่าวนี่โอ้ดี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 แล้วก็ลงพวกนี้โรค fever ก็คืออย่างนี้แหละมงคลตื่นข่าวนี่แหละ แล้วที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้กลายเป็นคนที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง นะ เชื่อตามข่าวลือข่าวอะไรไปเรื่อยแล้วก็ไปเป็นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นคนแบบนั้นไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประมาณ นะมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเราก็จะไป fever อะไรกับเขาหนักหนา นะ ก็ต้องเอา อะไรที่พอไปพอเป็นฟังดูถึงอากาศถึงโอกาสถึงเวลาถึงอะไรที่จะ มันสมควรก็ค่อยว่ากัน นะ เพราะฉะนั้นเรารักตัวกลัวตายหรือว่ารักตัวอะไรมากหรือว่าตะกละตะกลามเห็นแก่ตัวมากมันก็แรงมันก็มากเอง แต่ถ้าเราไม่ได้ไปรักตัวกลัวตายหรือว่าเห็นแก่ตัวมากมายอะไร มันก็ไม่กระดี้กระด้าเกินการมันก็อยู่ที่ความจริงเหมือนกัน มันก็ต้องพยายามดูตัวเอง อ่านตัวเองกำหนดตัวเองว่าเรานี่แม่มันเห็นแก่ตัวมันเห็นรักตัวกลัวตายหรือว่ามันกระดี้กระด้ามัน จัดจ้านอะไรเกินไปไหม ถ้ามากไปเราก็ควรลดตัวเองบ้าง การป่วยเนี่ย มันซับซ้อนลึกซึ้งเยอะนะ เอาอย่างอมรเนี่ย หรือ อีกคนหนึ่งตอนนี้เราก็ อนุโมทนาเขาเป็นแมวสิบชีวิต ไม่ใช่แมวเก้าชีวิตเท่านั้นเพราะว่าคนนี้นี่ยิ่งกว่าอมรเพราะเป็นมะเร็งมาแล้วสิบเจ็ด สิบแปดปีแล้ว นะเทียนพุทธ หลังสุดนี่ก็ว่าตายแน่ลาแล้วพ่อท่านผมคงไม่ไหวแล้วล่ะลาหมดแล้วลาครอบครัวลูกเมียลาหมดแล้ว ไม่ไหวแล้ว หมอก็บอกว่าเออเธอไปตายที่ กลับไปบ้านนะไปตายที่บ้านเถอะ ก็กลับมาบ้านก็ไม่ไปแล้วมาอยู่ Santi Asoke เขาก็จัดห้องให้ เสร็จแล้วมาก็มาฟังเทศน์ฟังธรรม เกิดคือคนนี้เขาเจโตแบบแปลกๆอ่ะเขามีอะไร รอดชีวิตมาด้วยพลังงานพิเศษเนี่ยมันปาฏิหาริย์เนี่ย มาคราวนี้ก็ฟังธรรมแล้วมันขับธรรมลึกซึ้งด้วยเขาก็ฟังออกฟังได้ฟังทัน ได้ โอ้โหหายวันหายคืนจากวันนั้น อาตมาก็ไปเยี่ยมพอดีเขาก็เล่าให้ฟังแล้วโอ้โห ท่าทางสดชื่นขึ้นเยอะเลยอะไรอะไรดีขึ้น จะตายแล้วมันฟื้นขึ้นมาได้ยังไง จากธรรมะแท้ๆเลย เสร็จแล้วเขาก็โอ้ เมื่อได้แล้วก็ก็ขึ้นมาโอ้ตอนนี้ก็มาเทเด็ด ลายเลยใหญ่เลยอะไรแต่อะไรไปตามภาษาเขาก็ นั่งปลอไปสุดท้ายก็จบบอกว่า เอาไปถึงเวลาหมด เขา อ่าที่จริงหมอไล่มาแล้วไม่ได้นัดหรอก ไม่ได้นัดไปตรวจอีกแล้ว พอหมอเขาไล่มาแล้ว อ่าเขารู้แล้วว่าไม่ต้องมาอีกแล้วแหละหาโลงไว้ อ่าเขาก็พอมันพอทำนองอาตมาก็บอกอ้าวก็ดีแล้วขึ้นมาแล้วก็พอสมควรแล้วก็ปฏิบัติไปพอสมควรแล้วสักเวลาวันเวลาพอสมควรเห็นว่าเราบรรเทาเยอะแล้ว ก็ไปตรวจดูอีกทีนึงให้ไปให้หมอเขาตรวจดูอีกที เขาก็กะวันเวลาไปตรวจอีกที ปรากฏว่ายังไม่ตาย มาดูท่าทางแข็งแรงกว่าเก่า ตรวจอีกเอ้ามะเร็งมันลด มะเร็งมันลดลงคุณไปทำอะไรมา แกก็เล่าใหญ่เลย ธรรมะ ปาฏิหาริย์เล่า อ๋อไปอยู่งี้ไปเจองี้แล้วก็กินอย่างงี้อยู่อย่างงี้อะไรงี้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  หมอเขาก็ไม่ค่อยศรัทธาหรอกเขาไม่เชื่อพวกเราหรอกเขาก็ฟังแต่เขาก็ได้รับเข้าข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วหมอก็ นี่ก็คนหนึ่ง อ่าอย่างอมรนี่ก็เหมือนกัน อ่าเป็นเรื่องธรรมะ เพราะงั้นเรื่องที่มัน ธรรมะเนี่ยมันมีทั้งสายเจโตและสายปัญญา สายปัญญามันก็จะมีเชิงปัญญาที่มันรู้สายเจโตมันก็รู้ได้เหมือนกันโดยแบบเจโต แล้วมันก็ใช้เจโตเนี่ย ซึ่งเป็นภาวะที่ลงตัวถูกสภาวะหรือมีกำลัง มันมีพลังมีกำลังพอ มันก็ช่วยได้นะ อาตมาไปโปรดคนที่ป่วยหนักๆเนี่ยจะโปรดว่าให้วางใจ วางไม่ต้องทำไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องกลัวตายกลัวนี่กินพลังงานเยอะนะ เพราะงั้นเวลาคนป่วยยิ่งกลัวตายนี่ยิ่งเสียพลังงานยิ่งตายไว เพราะอย่าไปกลัวหนึ่ง แล้วก็อย่าไปห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดอะไรอีกวางให้วาง พลังงานจะเติมมาเต็มเลย พลังงานมันก็จะรวมตัวกันมาเต็มเลยธรรมชาติของชีวิตเนี่ย มันรักษาตัวมันเองตลอดเวลา รักษาตัวมันเองเก่งมากเลยเพราะเราไม่ไปสูญเสียด้วยความอุปทานยึดนั่นยึดนี่อย่างโน้นอย่างนี้กังวลอย่างโน้นระแวงอย่างนี้อยากได้อย่างโน้น กลัวอย่างนี้ไม่ มันตะกละตะกามอย่างโน้นอย่างนี้อีกอะไรเนี่ยมันเป็นตัวจ่ายทั้งนั้นเลย มันถ้าเผื่อว่าผู้ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็รวบรวมจิตไม่ค่อยอะไรนักสายเจโตเขาก็ทำได้ มันสายเจโตถึงจะมีปาฏิหาริย์มากกว่าสายปัญญาด้วยซ้ำ สายปัญญาพอรวบรวมจิตได้ติดเหมือนกันเนี่ย ก็มีพลังที่ไปช่วย แค่พลังงานของจิตไม่สูญเสียแคลอรี่แตกกระแสออกไปสูญเสียเลยยิ่งกังวลยิ่งกลัวตายยิ่งอะไรต่ออะไรต่างๆนานายิ่งโกรธคนนั้นเคืองคนนี้ยิ่งห่วงอันโน้นห่วงอันนี้ ไม่ช้าไม่นานก็ตาย คนพวกนี้ ฟุ้งซ่านวุ่นวายนะสรุปแล้วการจะรักษานี้ทำใจให้ว่างดีที่สุด นะทำใจให้ว่างเพราะฉะนั้นหมอเขียวนี่ใช้ธรรมะใช้อะไรต่ออะไรมาสอนให้ว่างให้ว่างพวกนี้ได้เยอะ จึงมีอภินิหารเยอะ